สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับนะครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการขยายพันธุ์อ้อย อ่าสุพรรณห้าสิบนะครับง่ายๆนะครับด้วยวิธีการตัด ชำคอตานะครับปักชำสกอนนะครับอ่าเมื่ออ่างอกแล้วนะครับงอกเป็นลำต้นแล้วนะครับก็จังสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ครับสายพันธุ์อ้อยนะครับอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับก็เป็นสายพันธุ์อ้อยสำหรับคั้นน้ำนะครับกินน้ำหวานๆนะครับที่พี่น้องก็ได้สังเกตเห็นตามข้างถนนหนทางนะครับขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นอ่า พ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยอยู่ข้างทางนั่นแหละครับก็จะเป็นอ้อยส่วนมากก็จะเป็นอ้อยอ่าสายพันธุ์สุพรรณห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็พันธุ์สิงคโปร์นะครับพอดีนะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับได้ทดลองปลูกอ้อยสุพรรณห้าสิบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับกะประมาณห้าเดือนหกเดือนนะครับอ่าก็เลยมีความคิดว่าที่อ่าขยายนะครับขยายพันธุ์อ้อยนะครับเพื่อไปปลูกอีกที่หนึ่งนะครับโดยนะครับโดยตัดเอาอ่าลำที่มีอายุอ่าห้าเดือนหกเดือนนี่นะครับเลือกเอาลำอายุอ่าที่มีอายุห้าเดือนหกเดือนนะครับ อ่าเพื่อจะไปขยายพันธุ์อ่าอยู่แปลงปลูก อีกแปลงหนึ่งต่อไปนะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการกันเลยนะครับก็เริ่มจากนะครับอ่าตัดลำอ้อยมานะครับตัดลำอ้อยมาแล้วก็อ่าสางใบสาง อ่าแขนงกิ่งใบออกนะครับสางใบออกนะครับแล้วก็ทำการตัดนะครับผมจะตัดเป็นอ่าคอตานะครับหนึ่งคอตาหนึ่งท่อนนะครับ อ่าผมจะตัดเป็นหนึ่งคอตา หนึ่งท่อนนะครับ ครับข้อควรระวังของขั้นตอนนี้นะครับของขั้นตอนของการตัดอ่าอ้อยออกให้เป็นแต่ละข้อแต่ละข้อตานะครับก็คือการระวังนะครับระวังบ่ให้ อ่าคอตามันแตกนะครับบ่ให้คอตามันแตกก็คือคอตานี่เองนะครับจุดที่จะงอกอ่าจะเลื่อนเติบโตออกมาเป็นลำต้นต่อไปนะครับหนึ่งคอหนึ่งคอตาอ้อยนะครับอ่าก็จะเป็นจุดที่จะงอกขึ้นมานะครับถ้าเราตัดหนึ่งคอตาต่อหนึ่งท่อนนะครับอ่าถ้าเราอ่าบ่ได้ระมัดระวังนะครับคอตาก็จะแตกหรือคอตาก็จะเสียนะครับถึงอาจะมีรากก็จริงแต่ก็บ่สามารถเกิดลำต้นได้นะครับเพราะว่าคอตามันเสียนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องมีการระวังนะครับเฮาสิบ่กระทบกระเทือนหรือว่ากระแทกนะครับให้ถือคอตาซึ่งอาจจะในคอตาเสียได้ นะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ขอตาอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เราก็สิเอาขอตาอ้อยนี่แหละครับมาแช่น้ำไว้ผมก็จะแช่น้ำไว้อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งคืนนะครับ อ่าแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน นะครับอ่าพวกกาบอ่ากาบใบอ้อยที่ยังติดหลงเหลืออยู่ก็แกะออกนะครับแกะออกเพราะว่าจะปิดอ่า ช่องทางอ่าที่รากที่มันจะเกิดที่มันจะงอกออกมาหรือว่าขอตาหรือว่าตาที่มันจะเจริญเติบโตออกมานะครับอ่าเราก็แกะออกทำความสะอาดออกให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของการแช่น้ำในส่วนของการแช่น้ำนี่คืนหนึ่งนะครับผมจะแช่คืนหนึ่งโดยผมจะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอ่าเข้าไปนะครับแช่หมดคืนเลยนะครับบวกกันกับน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากนะครับ คืนหนึ่งผ่านไปนะครับคืนหนึ่งผ่านไปเราสิมีการนะครับบ่มนะครับ อ่าบ่มรากนะครับบ่มให้รากเกิดนะครับอ่าเอาขึ้นจาก น้ำนะครับเอาขึ้นจากน้ำที่เราแช่ไว้หมดคืนนะครับสังเกตน้ำจะเป็นออกสี อ่าสีส้มๆแดงๆนะครับพี่น้องน้ำออกสีส้มๆแดงๆนะครับเพราะว่า อ่าผมอ่า แช่ในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปนำนะครับจะสังเกตเห็นว่า อ่าตานะครับตาของอ้อยแต่ละข้อนะครับอ่าจะจะนูนขึ้นมานะครับนูนขึ้นมาคล้ายๆว่ามันมันตอบสนองนะครับมันตอบสนองมันพร้อมที่จะงอกนะครับ อ่าสังเกตได้เลยเพียงแค่แช่ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ อ่า หนึ่งคืนผ่านไปนะครับเอาออกเลยครับเอาขึ้นนะครับตอนขั้นตอนต่อไปจะจะเป็นขั้นตอนในส่วนของการบ่มนะครับบ่มคอตาให้เกิดรากนะครับ อ่าบ่มให้เกิดรากขั้นตอนนี้ก็ระมัดระวังนะครับบ่ให้อ่ากระทบกระเทือนกัน นะครับ อ่าอันเป็นเหตุอาจจะเฮ็ดให้คอตาอ้อยเสียหายได้นะครับในส่วนนี้นะครับ เอาใส่ในกระสอบนะครับผมเอาเข้าไว้ในกระสอบอ่าเอาเข้าไว้ในกระสอบที่หนึ่งนะครับ อ่า ครับเอาขอตาอ้อยนะครับเก็บเข้าในกระสอบนะครับแล้วก็อ่าผ้าชุบน้ำนะครับผ้าชุบน้ำอมความชื้นไว้นะครับเอามาเปอะเปอะทับไว้อีกที่หนึ่งนะครับก็ยังปิด อ่ากระสอบนะครับพับเก็บไว้นะครับให้มันหมักหมักหมมมันบ่มนะครับอ่าแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่อ่า ร่มหรือว่าที่มีแสงรำไรนะครับเพื่อให้อุณหภูมิมันอุ่นๆแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการเร่งกระตุ้นให้เกิดรากนะครับกระตุ้นให้เกิดรากนะครับ อ่าเฮาสิเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับบ่มไว้แบบนี้อยู่ที่ อ่า สองถึงสาม มื้อนะครับ สองถึงสาม มื้อก็จั่งมาเปิดเบิ่งนะครับว่า รากออกไปนะครับขอตาเริ่มอ่าแทงยอด ออกมาไปนะครับประมาณ สองถึงสาม มื้อเราจั่งมาเปิดเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องนะครับสามมือผ่านไปนะครับผมทิ้งไว้ อ่าสามมือนะครับสามมือสามคืนนะครับอ่าเปิดออกเบิ้งนะครับก็จะสังเกตว่านะครับสังเกตเห็นว่านะครับ คอตาอ้อยเฮ้านะครับมีหากนะครับมีราก จะเริ่มเติบโตออกมานะครับมีรากแทงออกมาอ่า เกือบทุกคอนะครับเกือบทุกคอนะครับจะมีรากจะเริ่มเติบโตออกมาสีขาวนะครับสั้นบ้างยาวบ้างนะครับถึงกับ สองสาม เส้นกันยังมีนะครับอันนี้แค่สามมือนะครับพี่น้องนะครับอ่า อยู่บริเวณคอก็จะมีรากนะครับอยู่บริเวณตาตาก็จะเริ่มงอกนะครับตาเริ่มปูดขึ้นมาแล้วก็เริ่มที่จะอยากงอกนะครับอ่าอันนี้ก็แสดงว่าโอเคแล้วครับมาถึงทางแล้วนะครับ อ่า ที่เห็นแดงๆนะครับแดงๆอ่าแดงๆอยู่อ่า อ่าในผิวของหน้าสัมผัสที่ที่โดนตัดนะครับก็คืออ่าในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอ่าที่ถูก อ่ามันดูดดูดเอาน้ำที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเข้าไปในตัวมันไว้นะครับ อ่าอ้อยนะครับที่แช่ไว้คืนหนึ่งนะครับ สามคืนนะครับรากออกเยอะนะครับอ่าตาพยายามที่จะเกิดนะครับตาโป่งออกมาตาสวดออกมานะครับ ครับจากนั้นนะครับจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการอ่าชำนะครับชำลงถุงดำก้อนนะครับอ่าชำลงถุงดำก้อนให้เกิด อ่าลำต้นขึ้นมาสะก้อนนะครับจักเดือนกว่านะครับผมจักสิอ่านำไปปลูกอีกที่นึงนะครับโดยการชำนะครับอ่าก็จะใช้ดินประมาณ อ่าเครื่องถุงนะครับเครื่องถุงดำนะครับอ่าแล้วก็เอาคอตาอ้อยว่างนะครับ ว่างขอควรระวังก็คือว่างอย่าไปกดแห้งนะครับอย่าไปกดแห้ง อ่าอย่าไปกดลงอ่าดินช่ำแห้งนะครับวัสดุช่ำแห้งนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้อ่าหากรากอ้อยที่มันเกิดขึ้นนะครับอ่าที่เราเห็นนะครับมันจะหักได้นะครับการเจริญเติบโตมันก็จะช้านะครับก็เอามือคุยคุยคุยจักน้อยนะครับแล้วก็ว่างนะครับอ่าโดยหงายนะครับโดยหงาย อ่าคอตาขึ้นมานะครับหงายคอตาขึ้นมาด้านบนให้สามารถเจริญเติบโตแท่งขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็จังเอา อ่า ดินช่ำนะครับกบปิดหน้าอีกที่หนึ่งนะครับกบปิดหน้าอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเกือบเต็มถุงนะครับดินดินช่ำนี้ก็จะเกือบเต็มถุงนะครับเอาเป็นว่าเอาเอาดินช่ำนะครับกบนะครับ กบให้ทั่วนะครับให้มิด อ่าบ่ให้เห็นท่อนพันธุ์อ้อยนะครับนี่จะเป็นลักษณะนะครับอ่าหงายด้านหน้ามันขึ้นนะครับหงายด้านหน้าของตานี่ขึ้นมาเพื่อให้มันเจริญเติบโตขึ้นมาในทันที นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ว่างว่างว่างระวังในส่วนของ หากที่มันจะหักนะครับก็ค่อยๆเอาลงนะครับขุดเป็นร่องต้องร่องจักน้อยนะครับพี่น้องหลังจากนั้นก็จังเอาอ่า ดินช่ำนี่แหละครับกบอีกที่หนึ่งให้มิดนะครับบ่ให้เห็นลำอ้อยบ่ให้เห็นคอตาอ้อย นะครับ ครับจากนั้นก็รดน้ำเลยนะครับพี่น้องนะครับรดน้ำให้ อ่าเปียกชุ่มนะครับรดน้ำให้เปียกชุ่มนะครับอ่าของผมก็จะได้ตั้งไว้อยู่ที่อ่าในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรซะก่อนนะครับในช่วงแรกนะครับอ่าก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการ อ่าตัดชำข้ออ้อยนะครับสุพรรณห้าสิบอ้อยสำหรับคั้นน้ำหวานนะครับ ครับพี่น้องนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสามมื้อนะครับสามมื้อนะครับอ่า ยอดของอ้อยก็สิเริ่มป่งแทงพ้นดินช่ำขึ้นมานะครับเราก็รักษาไว้ต่อไปนะครับอ่ารักษาไว้ต่อไปให้มันขึ้นยอดแรกนะครับแล้วก็จั่งอ่าทำการตัดยอดนะครับตัดยอดเพื่อให้มันแตกข้างอีก สองสาม ยอดนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนจนเราพอใจเราอยากได้จักยอดนะครับก่อนสิเอาไปปลูกเราก็ อ่าตัดยอดไปเรื่อยๆเอายอดใหม่ตัดยอดใหม่เอายอดใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้จำนวนยอดที่เราพอใจ เราจั่งเอาไปปลูกบนพื้นที่หรือว่าแปลงปลูกจริง นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าคลิปอ่าขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์อ้อยสุพรรณห้าสิบอ้อยคั้นน้ำนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับจังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและเป็นกำลังใจให้กับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับจังใดคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ